สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรากลับมาอยู่กันใหม่ นี่เลยนะคะ วันนี้จะมาพามาดูโรงแรมอันใหม่นะคะ ที่ซื้อมา มันมีโรงเรียนด้วย เช้าแล้วครับผม โอเคก่อนอื่นเราต้องเปลี่ยนชุดนะคะ ชุดนี้ก็สวย มีชุดที่ได้มาจากโรงเรียนนะคะ ก่อนอื่นต้องเปลี่ยนอันนี้กันนะ นี่ อันนี้เราไม่ได้จะไปโรงเรียนนะ วันนี้เราจะไปเที่ยวไปพักผ่อน นี่เลยติดอันนี้เลยเฮ้ยน่ารัก อันนี้คือชุดเมื่อวานนะคะ คือมันสกปรกแล้ว เดี๋ยวต้องเอาไปซักก่อน เดี๋ยวเราต้องเตรียมของเตรียมกระเป๋าอีก เด็กๆยังนอนอยู่นะ นี่ เอาเตียงสองเตียงมาซ้อนกันนะคะ แล้วก็วางแจกันในหนึ่งอัน น่ารักมากเลย เพราะประหยัดพื้นที่นะ ถ้านอนตรงนี้กลัวว่าถ้าพอเขาเดินมาถึงเขาก็หลับเลย เผื่อว่าเราจะได้เล่นแบบสไลเดอร์อะไรแบบนี้บ้าง อ่ะปิดไป ลงไปชั้นหนึ่งกัน กินขนม <laughs> ไม่ค่อยเอาที่ปิกนิกมาเนี่ย ถือว่าเรากินข้าวเช้าแล้วนะ นี่สำหรับเพื่อนอีกคนนึง โอเค นี่เลย ห้องซักผ้า ชุดซักกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวต้องเอาไปซักก่อน ตัวนี้หนึ่งตัว ผงซักฟอกที่จริงมันไม่ใช่ผงอะไรหรอกนะทุกคน มันเป็นแค่ซีเรียลธรรมดา ใส่น้ำยานี้ลงไป แล้วก็ใส่เรียบร้อย เก็บแล้วก็ใส่อีกอันนึง ชึบ
สวัสดีค่ะ
เรียบร้อย แล้วก็ซักได้เลย
เข้าก่อนเวลาใช่ไหม
นั่งรอก่อน
ค่ะเข้าก่อนเวลา
เอ้า มานอนทำไม
ไม่เป็นไรค่ะเตรียมหนังสือได้เลยนะคะเรื่อง
โอเค เหมือนว่าเครื่องมันเริ่มนั้นละ เย้ ชุดซักเสร็จแล้ว หอมมากเลย อันนี้ชุดที่จะต้องเอาไปเก็บ เอ้า ไม่ได้เปลี่ยน นี้ชุดใส่เมื่อวาน ส่วนอันนี้ก็ตากไว้ อันนี้ก็เก็บได้ โอเค ปิดกันไป
ใน
รู้ไหมสร้างยังไงนะทุกคน
ตอน ครูตอนนี้เป็นพักอยู่ไหมครับ
เราเอาตู้มานะ แล้วก็ทับไอ้ที่ซิงค์ที่อ่างล้างตรงนี้ค่ะ
อะไรคะ นนทพัฒน์สวัสดีค่ะ
ตอนนี้พักอยู่ไหมครับ
แต่ข้อเสียก็คือเวลาเราใส่มันจะใส่เข้าไปแล้วมันก็จะหายไปนะ
น้องเปิดหน้ากล้องด้วยคุณครูมองไม่เห็นค่ะ
มันเหมือนเป็นบั๊กนะ
อีก3 นาทีนะคะยังจะ
นี่เลยอ่ะ มันจะเข้าไปอยู่ตรงนี้
เริ่มเรียน 10 โมงนะคะ
เราต้อง
ต้อง 10 โมง
อ่ะ
หน่วย
ใช่แต่ว่าหนูเข้ามาก่อนหนูก็ได้อ่านหนังสือก่อนไม่เป็นไร่ค่ะได้เตรียมตัวไปก่อน
แล้วก็ นี เลยนะคะ
ดีค่ะ
แล้วก็
ได้ค่ะ
กด ถูก
รีบไปพร้อมกับเพื่อน
เรียบร้อยประมาณนี้ก็ถือว่า
ไปแล้วก็เตรียมหนังสือเตรียมใบงานให้พร้อมเลย
เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ ไปต่อ
ครูจะเช็คให้ว่าเมื่อวาน
เอามื้อเช้าไปฝากเพื่อนด้วย เป็นเพื่อนที่ใจดีจริงๆดื่มน้ำผลไม้กันนะ
วานมีคนไม่ได้ทำ ไม่ใช่ไม่ทำได้ทำครบนะครบทุกคนเลยเมื่อวานแบบทดสอบ
อันนี้เราถือไปให้เพื่อนของเรา
นะคะแต่ว่ามีคนไม่ผ่าน จะแจ้งให้ทราบว่าเพื่อนเข้ามาครบนะคะ
นางแลซี่ นางขี้เกียจ
ค่ะ
<laughs> นี่นางแลซี่ลุกขึ้นได้แล้ว ขอบคุณนะที่เตือน รีบใส่ชุดเข้า นี่เธอใส่ชุดที่มันดูแบบดีๆหน่อยได้ไหม อย่าให้มันแบบซ้องแซงอ่ะ มันไม่สวยเลย บอกให้น่าเกลียดมากเลย ชุดนี้ก็ยังได้ ยอมรับประกัน อ่ะ นี่เดี๋ยว เก็บชุดก่อน อันนี้ก็เก็บเข้าให้เรียบร้อย นี่อ่ะ เยี่ยม ขอบคุณ และเด็กๆล่ะทำไงดี ก็ปลุกสิจะรออะไร บอกเลยว่าก่อนอื่นเราต้องเตรียมของก่อน การเตรียมของเป็นสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตเลย เพราะว่าเราต้องทำเพื่อเด็กๆด้วย เพราะเด็กๆอ่ะยุ่งยากที่สุดแล้วแหละ ละทุกคนวางกระเป๋านี้ลงนะ เดี๋ยวขอเตรียมของก่อนนะ ต้องมีสบู่แชมพูอันนี้ แป้ง สบู่สำหรับเด็ก ผ้าเช็ดตัว แล้วก็ชุดนอนของเรากับชุดไปเที่ยว แล้วก็ชุดที่จะใส่ในวันพรุ่งนี้ 1 ชุด หาชุดมา รื้อมา รื้อมา ไม่ใช่ โอเค แล้วก็ต้องมี อาหารด้วยนะของน้องๆเขา ก็จะเป็นนี่เลย เอา แป๊บนะ นมอุ่น ไม่รู้อุ่นจริงไหมนะ เท่าที่รู้คืออุ่นมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว มันไม่น่าจะอุ่นนะแบบนั้น แล้วก็มีอะไรอีกนะ ใช่สิ มีอาหารของน้องๆเขา ก็นี่เลย แล้วก็ต้องมีผ้าอ้อม อยู่เสมอ ปิด นี่เลยแบ็คแพ็ค
สวัสดีค่ะ จ้า
แล้วก็มีอะไรอีกไหมที่มาร์กหน้า
คีย์เลขที่มาเลยนะคะคีย์เลข
ใส่ไม่ได้เหรอ จริงด้วยไม่เป็นไร แล้วอะไรต่อดีนะ แน่ใจเหรอว่าเสร็จแล้ว อ๋อใช่ ชุดของน้องๆ
ใครคีย์เลขที่มาโดยที่คุณครูไม่เตือนนะคุณครูจะมีแบบติ๊ก
อันนี้ชุด
นะคะ
แบบนี้นะ ขอไม่เอาชุดนี้ไปละกันนะทุกคน จะเอาชุดนี้แทนมันเป็นชุดเสื้อกันหนาว แล้วก็ใส่อันนี้ลงไป เรียบร้อย ส่วนนี้ก็แขวนไว้ ชุดเด็กๆ เรียบร้อย ทีนี้ก็แค่ปลุกเด็กๆ แล้วก็เดินทางได้เลย <coughs> ใครอยากไปเที่ยวบ้างเอ่ย เนาะ ผม อ้าว แล้วผมไม่ตื่นนะ อ้าว ตื่นแล้ว งั้นไปกันเลย ชื่อ อือฮึ อ้าว ไม่รอพี่เลยเหรอ โอเค ไป เดินทางไปกัน
มีนักการยังไม่เข้าใช่ไหมคะ
แล้วเจอกันตอนที่2นะ บ๊ายบาย
นักการยังไม่เข้าด้วย